ถ้าเราจะซื้อรถที่มีอายุเกิน ห้า ปีขึ้นไปเนี่ย เราจะต้องเช็คอะไรดูอะไรบ้างคะ
เราก็ควรจะดูรอบๆรถก่อน มีจุดตรงไหนที่มันผิดสังเกตหรือเปล่า ส่วนของเลขตัวถังนะครับ ก็คือจะอยู่บริเวณใต้เบาะด้านหน้าเนี่ย
ค่ะ
จุดที่เราจะสังเกตได้ก็คือเรื่องของสีแต้มในการ คิว ซี เรื่องของการดูแลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการดูแลเบื้องต้น
ค่ะ
นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าจุดไหนเขาเรียกว่าน้ำมันอะไรยังไงกัน
ค่ะ
บ้างนะครับ
อา
ก็เริ่มต้นเลยในส่วนของน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องก่อนนะคะ
น้ำมันเครื่องเวลาเราจะเช็คเราก็ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย
อ๋อ ดึงออกมาได้เลยนะ
นะครับ มันก็จะมีมีระดับมีจุดของมันบอกอยู่ คือมันจะมีมีอายุของมันเป็นตัวกำหนดอยู่แล้ว อย่างเช่นรถคันนี้เนี่ยกำหนดเปลี่ยน
อืม ค่ะ
หนึ่งหมื่น กิโล
อืม
เราก็คือต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ตามที่เขากำหนด
อ๋อ
พยายามอย่าให้เลย เพราะว่าถ้าหากมันเลยหรือว่าเกินไปมากๆเนี่ย น้ำมันเครื่องมันก็อาจจะมีผลกระทบต่อเครื่องยนต์ ถัดมาตัวนี้ก็คือน้ำมันเบรกที่เติมเนี่ยนะครับ มันจะมีคำว่ามินกับแม็กอยู่
ค่ะ อ๋อ มินกับแม็กนะคะ
นะฮะ ถ้าเราสังเกตถ้าเราเขย่าเนี่ยเราจะเห็นระดับน้ำมันอยู่ตรงนี้
เห็นเลยนะคะ
น้ำมันเบรกเนี่ยคือเขาจะไม่เติมจนล้น เพราะว่าถ้าหากเติมจนล้นเนี่ยมันมีโอกาสกระฉอก
อืม อ๋อ
หรือว่าโอกาสเกิดแรงดันแรงต่างออกมาได้นะครับ เราก็คอยสังเกตว่ามินกับแม็กให้น้ำมันเบรกอยู่ระหว่างนี้
ค่ะ อา
นะครับ อยู่ระหว่างตรงกลางก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ส่วนถัดมาครับน้องพาว ตัวนี้ก็คือตัวหม้อน้ำ
ค่ะ ตัวหม้อน้ำ
มันก็จะมีเหมือนกัน
มินกับแม็ก อา
ใช่ถูกต้อง แล้วก็สังเกตว่ามันก็จะไม่เต็ม
จะไม่เต็มเหมือนกันเลย จะอยู่แค่
ครับ
มากสุดคือแม็ก และในส่วนนี้
ส่วนถัดมาเรื่องของแบตเตอรี่
ค่ะ
การดูแลแบตเตอรี่เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องของเทคนิค
ค่ะ
ยากเข้าไปนิดนึง
ยากนิดหนึ่ง
นะครับเราเราก็เอาเป็นว่าดูตามช่วงจังหวะ ถ้าเราลองเวลาสตาร์ทหรือว่าอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันเริ่มสตาร์ทติดยากต่างๆเนี่ยเราควรจะรีบเปลี่ยน ถัดมาครับผมก็คือเรื่องของยางอายุการใช้งานเนี่ยมันจะอยู่ประมาณที่
เรื่อง
แปดหมื่น โล
แปดหมื่น กิโล
หลังจาก แปดหมื่น กิโลเมตรเนี่ยก็คือความปลอดภัยเนี่ยมันเริ่มน้อยลงแล้ว จริงๆหลายๆท่านอาจจะมองว่ารถดอกยางเยอะอยู่ใช้ไปเถอะ
ค่ะ
แต่จริงๆดอกยางเนี่ยมันมีหน้าที่คือรีดน้ำเวลาที่ฝนตก
อ๋อ
หรือว่าลดแรงลมแรงปะทะเข้ามาแต่ความการยึดเกาะจริงๆเนี่ยเกิดจากความนิ่มเราลองใช้เล็บของเราจิ้มนะครับ
ค่ะ จิ้ม
เล็บจิกอย่างนี้มันจะเห็นว่ามันก็เริ่มมีความนิ่ม เห็นไหมฮะ
อา
แต่ถ้ายางที่มันหมดอายุเนี่ย
ค่ะ
ความนิ่มมันก็จะน้อยลงไป
มันก็จะแข็ง และส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
ประมาณนี้
ก็คือในระบบเบรกใช่ไหมเอ่ย?
ใช่ครับ ในระบบเบรกเนี่ยก็คือการดูเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึง เราก็ใช้ไฟฉายหรืออะไรส่องเข้าไป มันก็จะเห็นความหนาของผ้าเบรก แต่ท้ายที่สุดนะครับ
อา ค่ะ
สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ย มีอยู่ใน Inspection วัน ทู Car
อ่าใช่แล้วนะคะบอกเลย
<laughs> นะครับ มีอยู่ใน Inspection วัน ทู Car ก็คือเรื่องของระดับน้ำมันเรื่องของเสียงเครื่องยนต์เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเราตรวจเช็คให้ทุกครั้งที่เราไปดู
ทีนี้อันนี้พาวสงสัยนิดนึงค่ะว่าถ้าสมมุตินะคะ สมมุติเลยถ้าพาวไม่ได้ซื้อรถกับทาง dealer เนี่ยถ้าพาวจะไปซื้อรถที่เป็นรถบ้านเนี่ยสามารถให้ทางทีมงาน วันทูคาร์ เนี่ยไปตรวจได้ไหมคะ
สบายมากครับผมต้องบอกว่า
อื ม
ช่วงนี้ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะใช้บริการเยอะ
ค่ะ
นะครับกระแสตอบรับค่อนข้างจะดี
อื
นะครับสำหรับการตรวจเช็คตรงนี้
ม ถ้าเป็นครั้งหน้านะคะ จะเป็นหัวข้ออะไรนะคะ หรือใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยว่าเฮ้ยอยากจะให้เราทำหัวข้อนี้ เดี๋ยวเราจะมาถามพี่นานกันแล้วให้พี่นานตอบคำถามเลยนะคะ
ครับครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากคะ
ครับยินดีค่รับขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่นะคะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่พี่ชำนาญนะคะ จากทีมงาน วัน ทู Car Inspection นำมาแบ่งปันกันนะคะ และที่สำคัญถ้าใครอยากได้รถที่มีคุณภาพเช็คแล้วเช็คอีกต้องมาที่ เค เอส Speed นะคะ ช่องทางการติดต่อแล้วก็ที่อยู่เนี่ยเราขึ้นไว้ให้ทางด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญก่อนซื้อรถอย่าลืมเช็คราคากับเว็บไซต์ วัน ทู คา ค่ะ เรื่องรถไว้ใจ วัน ทู คา เพราะเราเก่งในเรื่องซื้อขายและตรวจสภาพรถยนต์ นอกจากนี้ยังมีบริการ วัน ทู คา Bid ช่วยคุณขายรถไวได้เงินเร็ว สำหรับวันนี้พาวฟ้าก็ต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ